ชีเจ้าพาน สะพานโค้ง ดงอ้อยเขียว เที่ยวผาแดง แหล่งไหมงาม น้ำทาใหญ่ โครงการหมู่บ้านเข้มแข็ง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านห้วยโกเตี้ย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการคัดเลือกโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็ง หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมนายสำอางพันพุทธผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยโกเตี้ย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านมีความยินดีที่จะนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ครับ
หมู่บ้านห้วยโกเตี้ย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าใหญ่ เป็นหมู่บ้านเข้มแข็งโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นศูนย์กลางสร้างอาชีพสร้างรายได้ เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นฐานการพัฒนา และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มีจุดเด่นในเรื่องการบริหารงานกองทุนหมู่บ้าน โดยการส่งเสริมอาชีพพึ่งตนเองได้ และสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีคุณธรรม สมกับเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง บ้านห้วยโกเตี้ย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ในอดีตได้แยกเขตการปกครองจากหมู่บ้านโนนสะอาด หมู่ที่ สาม ตำบลท่าใหญ่ เนื่องจากหมู่บ้านเดิมมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้การปกครองและการพัฒนาพื้นที่เป็นไปด้วยความเหมาะสม คณะกรรมการอำเภอหนองบัวแดง และส่วนราชการในพื้นที่ จึงได้รายงานจังหวัดชัยภูมิ ขอตั้งหมู่บ้านขึ้นใหม่ว่า บ้านห้วยโกเตี้ย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่าใหญ่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บ้านห้วยโกเตี้ย มีพื้นที่ลักษณะเป็นที่ราบสลับภูเขา ลาดเอียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจากอำเภอหนองบัวแดง ยี่สิบหก กิโลเมตร ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าใหญ่ ห้า กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดชัยภูมิ เจ็ดสิบหก กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางหลวงจังหวัดหมายเลข สองสามห้าเก้า ถนนสายหนองบัวแดงภักดีชุมพล จำนวนครัวเรือน สองร้อยสามสิบหก ครัวเรือน รวมประชากรในหมู่บ้าน แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย แยกเป็นประชากรชาย สี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย ประชากรหญิง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ปัจจุบันบ้านห้วยโกเตี้ย มีนายสำอางพันพุทธเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้นำที่มีความสามารถในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยเห็นได้จากผลงานที่ปรากฏ เริ่มต้นในการพัฒนาหมู่บ้านในการใช้หลักบวร บ้าน วัด และโรงเรียน จนประสบความสำเร็จเห็นผลเป็นรูปธรรม ประชาชนในหมู่บ้านยังเป็นพลังในการขับเคลื่อน ได้นำไปสู่ความมีวิถีชีวิตแบบชุมชนเข้มแข็ง หมู่บ้านห้วยโกเตี้ย มีความเจริญก้าวหน้า และสามารถเป็นแบบอย่างในการส่งเสริม และการพัฒนาหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น หมู่บ้านมีการจัดประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อติดตามและดำเนินงานในแต่ละด้าน มีการจดบันทึกรายงานการประชุมทุกครั้ง เพื่อหาแนวทางร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการพัฒนาหมู่บ้านต่อไป ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ฝ่ายปกครอง ฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย คณะกรรมการหมู่บ้าน จัดตั้งชุดรักษาความสงบความปลอดภัยของหมู่บ้าน เพื่อตรวจตราดูแลรักษาความสงบและความปลอดภัยของหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกับภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน และชาวบ้านบ้านห้วยโกเตี้ย ร่วมกันทำความสะอาดรอบหมู่บ้าน และถนนทางหลวงตลอดแนวหมู่บ้าน ตามโครงการบ้านสวยเมืองสุข Big Cleaning Day ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าใหญ่ ในการจัดกิจกรรมมอบสิ่งบรรเทาทุกข์ และช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณภาพที่ดีขึ้นของคนในชุมชน อาชีพรองลงมาจากเกษตรกรรมก็คืออาชีพเลี้ยงสัตว์ เช่นโค กระบือ สุกร และปลา อาชีพเสริมในหมู่บ้านมีการส่งเสริมให้ประชาชนได้รับความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรเข้ามาให้ความรู้จากหน่วยงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองบัวแดง และงบประมาณสนับสนุนโครงการจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าใหญ่ เพื่อเพิ่มความรู้ให้ประชาชนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด สร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนได้ เช่นการทำกลุ่มไข่เค็ม กลุ่มจักสาน กลุ่มทอผ้า จึงเป็นจุดแข็งด้านทรัพยากรมนุษย์ บ้านห้วยโกเตี้ยมีผลงานโดดเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมพิธีมอบป้ายประจำหมู่บ้าน ป้ายประจำคุ้ม และป้ายประจำบ้าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นอำเภอหนองบัวแดง โดยมีพระสมุขวัญชัยปัญญาวโร เจ้าคณะตำบลท่าใหญ่ นายโกสิทธิ์บุญเสนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าใหญ่ หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบและง่ายต่อการติดต่อประสานงาน เป็นแบบแผนในการจัดเก็บข้อมูล สอง กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ณ บ้านห้วยโกเตี้ยหมู่ที่ สิบเอ็ด ขยายผลสู่ชุมชนบ้านห้วยโกเตี้ย เพื่อเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับพี่น้องประชาชน เป็นการประหยัดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในการจำหน่ายผักสวนครัวรั้วกินได้ สาม กิจกรรมธนาคารน้ำใต้ดินจำนวน สิบห้า แห่ง บ้านห้วยโกเตี้ย พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนในหมู่บ้าน ร่วมทำธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง แก้ปัญหาน้ำเสียจากครัวเรือน ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และกลิ่นจากน้ำเสีย โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าใหญ่ โดยใช้วัสดุที่คงทน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญสามารถช่วยเติมน้ำลงสู่ระบบชั้นน้ำใต้ดิน สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ดังกล่าว
โครงการธนาคารน้ำใต้ดิน หมู่บ้านบ้านห้วยกุเตี้ย มีทั้งหมด สิบห้า จุด จุดนี้เป็นจุดที่สอง วัตถุประสงค์ของธนาคารน้ำใต้ดิน หนึ่ง เพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง สอง เพื่อป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายครับ
สี่ กิจกรรมจัดทำผังทำเนียบคณะกรรมการหมู่บ้านติดแสดงไว้อย่างชัดเจน ดังที่กล่าวไว้ว่า ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านต้องมีกม.โดยมีการแบ่งหน้าที่ออกเป็นด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านอำนวยการคณะกรรมการหมู่บ้านกม.มีหน้าที่สำคัญในการช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษาแก่ผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวกับกิจการอันเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน และปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย หรือระเบียบแบบแผนของทางราชการที่นายอำเภอมอบหมาย หรือผู้ใหญ่บ้านร้องขอ รวมทั้งเป็นองค์กรหลักที่รับผิดชอบในการบูรณาการ จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และบริหารจัดการกิจกรรมที่ดำเนินงานในหมู่บ้าน ร่วมกับองค์กรอื่นทุกภาคส่วน คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมายถึง การรวมตัวกันของชาวบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยประหยัดทรัพย์ แล้วนำมาสะสมรวมกันทีละเล็กละน้อยเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้เป็นทุนให้สมาชิกที่มีความจำเป็นเดือดร้อน กู้ยืมไปใช้ในการลงทุนประกอบอาชีพ หรือเพื่อสวัสดิการของตนเองและครอบครัว กลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านห้วยโกเตี้ย เป็นการเปิดโอกาสให้สตรีพัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ พัฒนาศักยภาพ การเฝ้าระวังและดูแลปัญหาของสตรี ตลอดจนการช่วยเหลือเยียวยาสตรีที่ประสบปัญหาในทุกรูปแบบ กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม อสม มีบทบาทในการเป็นผู้นำการดำเนินงานพัฒนาสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านหรือชุมชน เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง Change Agents พฤติกรรมด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนในชุมชน และมีหน้าที่แก้ข่าวร้าย กระจายข่าวดี ชี้บริการ ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ประชาชน ดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี กองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง คือแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ และบรรเทาเหตุจำเป็นเร่งด่วนของชุมชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับรากหญ้า และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจและสังคมของประชาชน
สวัสดีครับ
กับผมนายบุญส่งพนนเชงคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านบ้านหนองโกเตี้ย ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ราย มีเงินกองทุนรวม สองล้านหกแสนแปดหมื่นสามพัน บาท วัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนภายในหมู่บ้าน เข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยถูก เพื่อใช้จ่ายในการประกอบอาชีพและใช้จ่ายในครัวเรือน คณะกรรมการได้จัดสรรเงินกองทุนหมู่บ้านให้ประชาชนภายในหมู่บ้านได้กู้ยืมอย่างเป็นธรรม
จัดตั้งธนาคารขยะในชุมชนบ้านห้วยโกเตี้ย ชุมชนสะอาดปราศจากขยะ ไม่มีเชื้อโรค เป็นการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ เช่น โรคไข้เลือดออก บุตรหลานมีทุนการศึกษา มอบให้ตามโอกาสต่างๆ
โครงการนี้จะตั้งขึ้นเพื่อคัดแยกขยะต้นทางเพื่อให้ชาวบ้านนำขยะที่บ่ได้ใช้แล้วนะคะมาให้ธนาคารขยะ เพื่อธนาคารขยะจะได้ไปขายแล้วมีเงินทุนมาให้ทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานและก็ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนจ้า
มีการจัดทำเสวียนล้อมรอบต้นไม้ เสวียนเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน โดยการนำเอาไม้ไผ่มาสานรอบโคนต้นไม้ เพื่อเก็บขยะใบไม้เศษไม้ ย่อยสลายตามธรรมชาติ ลดฝุ่นละอองจากการเผาเศษใบไม้ เนื่องจากไม้ไผ่เป็นไม้ที่มีความยืดหยุ่นสูง ทนทาน ดัดงอได้ ให้โค้งได้แต่หักยาก
สวัสดีค่ะ ทางหมู่บ้านเนาะค่ะ ได้มีการจัดเก็บเศษขยะมูลฝอยจากเศษวัชพืชต่างๆ โดยการทำเสวียน โดยนำใบไม้และเศษวัชพืชต่างๆ ลงมาในเสวียนนี้เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก รอบหมู่บ้านมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง เสวียนจ้า